คุณผู้ชมครับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายนะครับทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมครับโดยเราจะเห็นได้นะครับกับโครงการที่ออกมาหลากหลายรูปแบบและก็ส่วนใหญ่ครับจะมาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกับคำคำนี้ครับนั่นคือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระองค์ท่านนะครับทรงมีส่วนร่วมไล่มาตั้งแต่ทรงเสนอแนะทรงวางแผนแล้วก็ทรงพัฒนาครับและหลังจากนั้นก็ส่งผ่านไปยังหน่วยราชการที่รับผิดชอบแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากคนในพื้นที่และที่สำคัญเลยนั่นคือความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนไทยทั้งประเทศครับ และจากการเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนประสบนิกรนับตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์ทำให้ทรงตระหนักว่าภัยแล้งและอุทกภัยเป็นปัญหาที่รุนแรงและสำคัญที่สุดการจัดการทรัพยากรน้ำและการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและบริโภคอุปโภคจึงนับเป็นงานที่มีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้อย่างสมบูรณ์ตลอดปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใฝ่พระราชหฤทัยเกี่ยวกับการขจัดปัญหาอุทกภัยอันมีสาเหตุมาจากฝนที่ตกหนักในพื้นที่ลุ่มน้ำและจากสภาพทางกายภาพภายในลุ่มน้ำเช่นพื้นที่ป่าต้นน้ำตอนบนถูกทำลายการขาดแคลนแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ลุ่มน้ำตอนบนเพื่อช่วยชะลอน้ำหลากประสิทธิภาพของระบบระบายน้ำไม่เพียงพอเนื่องจากตื้นเขินหรือถูกบุกรุก มีการก่อสร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำการเปลี่ยนแปลงสภาพจากการใช้ที่ดินเป็นต้น และปัญหาภัยแล้งที่เกิดจากสภาพของป่าไม้ต้นน้ำเสื่อมโทรมลักษณะดินเป็นดินปนทรายหรือการขาดแหล่งน้ำจืดและสภาพดินฟ้าอากาศที่เกิดจากภาวะฝนทิ้งช่วงยาวนานส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรนอกเขตชลประทานซึ่งไม่มีแหล่งน้ำที่มั่นคงมาสนับสนุนในภาวะที่เกิดภัยแล้ง รวมถึงภาวะการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำเกือบทุกปีโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำ พระปรีชาญาณในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นพระราชปณิธานที่พระองค์ท่านอยากจะบำบัดทุกข์และก็บำรุงสุขของราษฎรที่ได้รับผลกระทบครับเพราะว่าโลกในยุคปัจจุบันนะครับโลกใบนี้กำลังได้รับผลกระทบแล้วก็เป็นปัญหาของความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบนะครับต้องใช้คำว่าทั่วทั้งโลกใบนี้เลยครับ ซึ่งปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยนั้นส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และระบบนิเวศวิทยา โดยพื้นที่หนึ่งอาจประสบปัญหารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหรือหลายรูปแบบก็ได้ทำให้มีการจัดกลุ่มลักษณะการเกิดอุทกภัยออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันคือการเกิดอุทกภัยในลักษณะน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งและการเกิดอุทกภัยในลักษณะน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมเฉียบพลัน ส่วนพื้นที่ประสบภัยแล้งนั้นได้มีการกำหนดระดับความขาดแคลนน้ำไว้เป็นสองระดับคือหมู่บ้านที่มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแต่ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตร ซึ่งสาเหตุหลักสำคัญประการหนึ่งของการเกิดสภาพปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งขึ้นในพื้นที่ลุ่มน้ำต่างๆของประเทศไทยคือการผันแปรของปริมาณฝนซึ่งเป็นสภาพที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้ส่งผลให้เกิดภาวะภัยแล้งขาดแคลนน้ำในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำหรือแม้แต่ในพื้นที่อยู่ติดลำน้ำส่วนในช่วงที่ฝนตกหนักก็ก่อให้เกิดปริมาณน้ำจำนวนมากไหลหลากมาตามลำน้ำเข้าท่วมพื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่เกษตรกรรมก่อให้เกิดปัญหาอุทกภัยตามมา จากสาเหตุและสภาพปัญหาดังกล่าวจึงได้มีการวางแนวทางการแก้ไขปัญหาในภาพรวมทั้งปัญหาอุทกภัยและปัญหาภัยแล้งในเบื้องต้นไว้ดังนี้ ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ตอนบนของลำน้ำเพื่อเก็บกักและชะลอปริมาณน้ำหลากในช่วงที่ฝนตกหนักและปล่อยน้ำที่เก็บกักลงทางท้ายน้ำในช่วงฤดูแล้งเพื่อบรรเทาภัยแล้งในพื้นที่สองฝั่งลำน้ำการก่อสร้างระบบส่งน้ำและกระจายน้ำให้พื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งและอยู่ไม่ห่างจากลำน้ำสายหลักโดยดำเนินการลักษณะก่อสร้างฝายประตูระบายน้ำพร้อมระบบคลองส่งน้ำระบบสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง การขุดลอกลำน้ำสายหลักในช่วงที่ตื้นเขินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำการปรับปรุงฝายประตูระบายน้ำสะพานที่กีดขวางทางน้ำและเป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำให้มีความสามารถในการระบายน้ำที่พอเพียงและเหมาะสมกับสภาพทางน้ำส่งเสริมการขุดสระน้ำประจำไร่นาขุดบ่อน้ำตื้นบ่อบาดาลก่อสร้างถังเก็บน้ำสำหรับพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำตามสภาพความเหมาะสมของพื้นที่
ครับสำหรับการน้อมนำเอา แนวพระราชดำรินะครับก็คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องต้องคือในหลวงท่านเคยรับสั่งไว้ว่า ของเหลวหรือน้ำเนี่ย ต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นก็เลยยึดถือหลักเนี่ยมามาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยมีแนวทางที่จะ ทำโครงการแก้มลิงนะครับแก้มลิงเนี่ยก็คือเป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาได้ทั้งภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมนะครับ ในฤดูที่เป็นไม่มีน้ำเนี่ย โครงการแก้มลิงก็สามารถที่จะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งในขณะเดียวกันในฤดูที่มีน้ำหลากหรือเป็นฤดูที่มีน้ำค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บกักน้ำไว้เป็นเป็นแหล่งที่จะเก็บกักน้ำไว้ไม่ให้ไหลไปท่วมที่อื่นอันที่สองก็คือคงต้องใช้หลักของการชลประทานซึ่งชลประทานเองก็นำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้นั่นก็คือเรื่องของอ่า ของเหลวคือน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนั่นก็คือเรื่องของ การที่จะบริหารจัดการน้ำโดยการระบายน้ำออกตามคูคลองต่างๆก็จะใช้ คูคลองต่างๆเหล่านี้แม่น้ำต่างๆเหล่านี้ ระบายน้ำออกไปนะครับโดยเฉพาะแม่น้ำบางปะกงเนี่ยก็จะเป็นเส้นหลักในการที่จะระบายน้ำออกไปสู่ทะเลได้ได้ได้เร็วที่สุด
Sometimes I get a good feeling, yeah.
ด้วยความทุ่มเทเพราะวรกายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการหาหนทางแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนและปัญหาความยากแค้นของราษฎรในประเทศถือเป็นโชคดีอย่างใหญ่หลวงนะครับของพวกเราปวงชนชาวไทยที่มีพระองค์ท่านเป็นพ่อหลวงของแผ่นดินครับ
No, no, I get a good feeling, yeah.
Yes, I can. Doubt better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab me, crabs in the bucket can't have me. I'll be the president one day.